สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ
ที่นี่อบจครับผม
ที่นี่อบจค่ะในสัปดาห์นี้นะคะก็ยังคงมีข่าวสารภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันเช่นเคยวันนี้
อาร์มมาแทนพี่ยอด
นะคะวันนี้น้องอาร์มนะคะจะมาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้ค่ะมีบุคคลสำคัญนะคะที่ลงพื้นที่มา ตรวจราชการนะคะมาติดตามในเรื่องของสถานการณ์ทั้งน้ำ แล้วก็แล้งน้ำท่วมภัยแล้ง
มาหมดเลย
นะคะที่บึงบรเพชรนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ยังมีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
มาสองท่านเลยครับ
อ่า สองท่านเลยแต่มาคนละวันอ่ามาคนละวันกันนะคะอ่าเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวให้น้องอาร์มเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่าทั้งสองท่านมาติดตามเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ
คนละคนละวัน ครับผมก็ท่านแรกเลยนะฮะนายกอบจนะครับได้ร่วมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รมต.ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการบึงบรเพชรตำบลพระนอนครับผม ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่บึงบรเพชรตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์รับฟังการบรรยายสรุปแผนพัฒนาบึงบรเพชรการเตรียมความพร้อมการรับภัยแล้งเอลนิโยพบปะประชาชนในพื้นที่บึงบรเพชรรับฟังปัญหาด้านเกษตรนะฮะโดยมีนายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดพลตำรวจพลและพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกอบจจังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็สสในพื้นที่หัวหน้าราชการ อ่าแล้วก็ผู้ชุมนุมให้การต้อนรับนะครับผม
ผู้ชุมนุมอะไรคะน้อง
ผู้ผู้ผู้ที่ร่วมชุมชุมผู้
ไม่ได้มาชุมนุม
ผู้นำชุมชน
ผู้นำชุมชนนะคะก็มาร่วมให้การต้อนรับค่ะท่านรัฐมนตรีนะคะในโอกาสที่มาลงพื้นที่มาดูสถานการณ์ที่บึงบรเพชรนะคะ
ครับผม
ต้องบอกว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีความเป็นห่วงนะคะเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์นะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ ส่วนใหญ่เนี่ยมีอาชีพเกษตรกรรมประชากรล้านล้านคนเศษนะคะแล้วก็
ใช่ครับ
พื้นที่พื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่ทั้งหมด
ไร่นา ทั้งหมด
พื้นที่ทั้งหมดทั้งทั้งจังหวัดเนี่ยก็มีเยอะพื้นที่ไร่นาพื้นที่การเกษตรก็เยอะนะคะ
ก็จะใส่เยอะ ครับผม
ก็เลยมีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนนะคะท่านก็เลยลงพื้นที่มามาดูมารับฟังนะคะการสรุป
ใช่
มีการบัญญัติเรียกว่ารายงานสรุปแผนนะคะการพัฒนาบึงบรเพชรค่ะแล้วก็การเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยแล้งนะคะเพราะว่ามันจะมีปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะอย่างที่ได้มีการเตือนมานะคะมีคำเตือนมากับเรื่องของปรากฏการณ์เอลนิโยนะคะกับสถานการณ์ภัยแล้งที่มันจะเกิดขึ้น
ครับผม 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 ก็วันนั้นบรรยากาศอาร์มกับพี่ยอดเป็นคนไป
อ่าเป็นยังไงบ้างอ่า
ถ่ายรูปในงานโอ้โหบรรยากาศคึกคืนมากครับแล้วก็อบอ้าวร้อน
ร้อน
ร้อนแล้วก็แต่ว่าผู้คนที่ไปเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะพูดคุยกันเป็นปัญหาด้านน้ำด้านการเกษตรด้าน
อืม ใช่
น้ำน้ำในบึงบรเพชรการการรักษาระบบนิเวศทุกอย่างก็คือแบบคุยกัน
อืม
คนเยอะมากเลยแล้วก็พี่ยอดก็แบบว่า
ทำไม <laughs> ยอดทำไมจะเผาจะเผาพี่ยอดใช่ไหม
ไม่ ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทุกหน่วยงานทุกส่วนราชการตอนนี้เนี่ยกำลังให้ความสำคัญกับการเอ่อเรื่องของ น้ำนะคะปัญหาน้ำที่เอ่อเริ่มมาและตอนนี้น้ำจากทางภาคเหนือจากทางเหนือตอนบนเนี่ยนะคะก็เริ่มนะคะที่จะมาถึงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วโดยเฉพาะแม่น้ำน่านนะคะตอนนี้เนี่ยระดับน้ำก็ค่อนข้างที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยระดับน้ำในบึงบรเพชรก็ยังยังดึงเข้าไปเก็บกักได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะก็เลยต้องมีการประสานบูรณาการความร่วมมือกันกับทุกหน่วยงานเลยหลายหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในการแก้ไขปัญหานี้นะคะ
ปัญหาน้ำ ครับผม ก็เพราะว่าพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่บน ภาคตอนภาคกลางตอนบนของประเทศไทยนะครับผมมีพื้นที่จังหวัดทั้งหมด เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรมีเนื้อที่ประมาณ ห้าล้านเก้าแสน ไร่เศษนะครับผม
ค่ะ
ซึ่งมีภูมิภาคซึ่งมีสภาพภูมิประเทศเป็นที่ลุ่มน้ำเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสายหลักก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีแม่น้ำปิงวัง ยมน่านไหลมาบรรจบกันนะครับแบ่งการแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบห้า อำเภอ หนึ่งร้อยสามสิบ ตำบล หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง หมู่บ้าน มีประชากร หนึ่ง ล้านเศษส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพการเกษตรนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ในการเดินทางมาลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีนะคะก็มีประชาชนมีผู้นำชุมชนเนี่ยเอ่อ เรียกว่ายื่นยื่นข้ออะไรนะ
อ่าแบบเขาเรียกอะไรนะแบบว่าอ่ายื่นอ่าเรียกถ้าเป็นชาวบ้านก็จะร้องทุกข์เรื่องร้องทุกข์ว่าเออฉันเจอปัญหาอย่างนี้อ่าอย่าง
ข้อร้องเรียนปัญหาอุปสรรคนะคะมีเรื่องอะไรบ้าง
ร้องเรียนใช่
การขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่อำเภอไผ่สาลีนะนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อเรียกร้องที่ประชาชนเนี่ยอยากจะให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำในช่วงของฤดูแล้งนะคะแล้วก็เป็นแหล่งหน่วงน้ำในช่วงของฤดูน้ำหลากด้วยก่อนที่น้ำตรงนี้เนี่ยมันจะไหลลงสู่แม่น้ำสายหลักนะคะแล้วก็ยังมีที่โรงสูบน้ำไฟฟ้าที่ตำบลทับกฤช
ของ บึงบรเพชรที่สูบน้ำเข้าบึงบรเพชร่
อ่า ใช
ครับผม
ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำในบึงนะคะยังค่อนข้างน้อยอยู่การแก้ไขปัญหาน้ำให้กับเกษตรกรรอบบึงอ๋อแล้วก็ท่านรัฐมนตรียังไปมอบโฉนดที่ดินใช่ไหมคะสปกสี่ศูนย์หนึ่งนะคะให้กับชาวบ้านนะคะในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เข้าไปใช้ประโยชน์
ใช่ครับ
ที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตการปกครองของจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็จังหวัดลพบุรีด้วยนะคะเป็นพื้นที่ ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์เข้าไปใช้ประโยชน์ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะก็มีการมอบนะคะให้กับชาวบ้าน แล้วก็มอบนโยบายการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของอุทกภัย นะคะอ่ะนี่ก็เป็น ในส่วนของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ลงพื้นที่มาตรวจติดตามนะคะเรื่องของบึงบรเพชรในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะก่อนกลับท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีบอกนะคะว่าเน้นย้ำว่าอะไรที่เป็นอุปสรรคก็ขอให้แก้ไขขอให้ทุกหน่วยงานเนี่ยร่วมมือการบูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกคนเลยนะคะแล้วก็ให้ประชาชนได้มีน้ำใช้กันตลอดทั้งปี
ครับผม
อ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีได้ฝากเอาไว้ อ่ะส่วนท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
ครับผมก็ไปมาตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำนะครับภัยภัยแล้งพร้อมทั้งมอบนโยบายติดตามเรื่องการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
อืม ค่ะ อืมนี่ก็ถือเป็นนโยบายขนลุกเลยใช่ไหม
โอ้ขนลุกเลย <laughs>
<laughs> นี่ก็ถือเป็นนโยบายหลัก
ของท่านครับผม
นะคะที่ดำเนินการกันนะคะของเอ่อกระทรวงมหาดไทยอืมนะคะ
กระทรวงมหาดไทยใช่ครับ ครับผม
ซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะท่านชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะท่านก็ลงพื้นที่มาพร้อมกับประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ค่ะมาที่นครสวรรค์นะคะมาตรวจเยี่ยมสถานการณ์น้ำแล้วก็ภัยแล้งแล้วก็รวมไปถึงการมอบนโยบายนะคะติดตามเรื่องของการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วยซึ่ง ในครั้งนี้ก็ท่านนายกอบจค่ะพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์พร้อมกับคณะผู้บริหารนะคะก็ไปร่วมให้การต้อนรับนะคะแล้วก็คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้เข้าไปตรวจราชการตามสถานที่ต่างๆจุดแรกเนี่ยไปกันที่ ห้องประชุมนะคะที่ห้องเสือพ่นน้ำบึงบรเพชรภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบรเพชรนะคะไปประชุมหารือกันนะคะเรื่องของการป้องกันปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ตรงนี้ค่ะก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะท่านนายกอบจนะคะผบมทบสามสิบเอ็ดนะคะหรือว่าผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเอ็ดค่ะแล้วก็มีรองผอรมนจังหวัดนครสวรรค์ด้วยแล้วก็มีท่านผู้การนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้ามารายงานสถานการณ์ในจังหวัดเพิ่มเติมอ่ะ
ครับผมส่วนจุดที่สองนะครับบริเวณอาคารอเนกประสงค์ สัมมนาและจัดนิทรรศการบึงบรเพชรนะครับเพื่อร่วมกันรับฟังการมอบนโยบายโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้รายงานผลการดำเนินงานพร้อมบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำท่วมและภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และโครงการจัดทำเมนู ขออภัยครับและโครงการจัดทำเมนูอาชีพทางเลือกซึ่งรัฐมนตรีช่วยชาดาและคณะนะครับได้ เยี่ยมชมบูธนิทรรศการและกล่าวมอบนโยบายให้แก่หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายอำเภอผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนที่มาร่วมงาน และที่ให้การต้อนรับครับผม
ใช่แล้วค่ะวันนี้ต้องบอกว่าไปกันหลายจุดจุดต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเป็นจุดที่สามนะคะเป็นบริเวณจุดสูบน้ำจากแม่น้ำน่านนะคะเข้าสู่ประตูระบายน้ำปากคลองบรเพชรนะคะอยู่ในพื้นที่ของหมู่เจ็ดที่ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนะคะซึ่งก็มีการรายงานสถานการณ์น้ำนะคะในบึงบรเพชรแล้วก็รวมไปถึงการเตรียมการที่จะเรื่องของการลดผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่จะสร้างทำให้เกิดความแห้งแล้งจากเดิมที่มันอยู่ในช่วงหน้าแล้งอยู่แล้วเนี่ยปรากฏการณ์นี้ถ้ามันเกิดขึ้นมันก็จะส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งมากกว่าปกตินะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ของเราและเมื่อคณะของท่านรัฐมนตรีช่วยชาดาเนี่ยนะคะได้รับฟังนะคะรายงานต่างๆแล้วเนี่ยท่านบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญเร่งด่วนจริงๆค่ะท่านต่อสายด่วนเลยนะคะต่อสายตรงไปเลยไปยังสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะ ไป คุยกันนะคะเรื่องขอให้เร่งดำเนินการเรื่องของการโอนเรื่องการสูบน้ำเข้าบึงในส่วนนี้ให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ดำเนินการแทนนะคะโดยให้ดำเนินการเป็นเป็นเรื่องแบบเร่งด่วนเลย
เร่งด่วนเลยใช่ครับ
นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องเร่งแก้ไขจริงๆอืม
ใช่ครับผมว่าช่วงนี้กำลังมีน้ำให้เครื่องสูบน้ำเครื่องนั้นได้ดูดเข้ามาไว้ในบึงบรเพชรใช่ไหมพี่
ใช่มันเป็นช่วงที่เราต้องทำการกักเก็บน้ำนะคะเข้าสู่ไม่ว่าจะเป็นบึงบรเพชรนะคะหรือว่าพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่
อืม
เป็นอย่างหรือเป็นแก้มลิงในพื้นที่ต่างอำเภอนะคะที่เขามีการขุดเอาไว้เนี่ยช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เราจะต้อง
ครับผม
ทำการแบบผันน้ำหรือว่าสูบน้ำเก็บน้ำนะคะในพื้นที่เหล่านี้ให้ได้มากที่สุด
รีบหันน้ำเข้าไปเก็บไว้ ใช่พอเอลนิโญเนี่ยผลกระทบมันเนี่ยจะเฉลี่ยประมาณ สามถึงห้า ปีใช่ไหมที่เขาเคยพูดกัน
อืม นะคะก็
ที่เคยอ่านและทราบมา
อ่าค่ะใช่
ใช่
ยาวนานนะถือว่ายาวนานท่านนายกเองก็ท่านก็
ใช่ต้องตุนน้ำไว้เลยอะ
มองการไปถึงประมาณสองปีนะคะประมาณสองปีในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยต้องทำยังไงเพื่อไม่ไม่ให้มันเกิดปัญหาภัยแล้งที่ส่งผลกระทบ ต่อพี่น้องประชาชน
ครับผม
นะคะ
ต่อไปก็เป็นจุดที่สี่ใช่ไหมครับจุดที่สี่นะครับบริเวณวัดบางเคียนหมู่ที่สิบสี่ตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ครับซึ่งตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงประกอบด้วยสิบสี่หมู่บ้านมีครัวเรือนทั้งหมด
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ครัวเรือนนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยประกอบอาชีพการทำการเกษตรแล้วมีพื้นที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับผมและเป็นที่รับน้ำจากอำเภอเก้าเลี้ยว ซึ่งหากช่วงไหนที่มีฝนตกหนักนะครับตำบลบางเคียนเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วม และพอมันไม่มีฝนนะครับตำบล บางเคียนนี่ก็จะน้ำแห้งเลยทันทีทำให้น้ำเนี่ยที่มีเนี่ยไม่พอใช้สำหรับสภาพดินส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปัญหาดินเค็ม น้ำในดินก็เค็มนะครับผมทำให้ทางอบตจึงต้องนำรถน้ำนะครับเพื่อส่งน้ำ ดื่มให้กับประชาชนในตำบลทุกวันวันละสี่เที่ยวเที่ยวละ หกพัน ลิตรซึ่งรัฐมนตรีช่วยชาดา ได้ทราบ การรายงานสถานการณ์ในพื้นที่จึงสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดดำเนินการแก้ไขปัญหาในเร่งด่วนให้ความช่วยเหลือโดยทันทีนะครับซึ่งโครงการน้ำประปาต้องดื่มได้เป็นนโยบายของกระทรวงมหาดไทยโดยตรงที่ต้องเร่งดำเนินการ พร้อมทั้งพร้อมทั้งท่านชาดาได้ชื่นชมนายกอบจจังหวัดนครสวรรค์ที่มีนโยบายสำหรับการแก้ไขปัญหาให้การช่วยเหลือ ทั้งเรื่องน้ำภัยแล้งของจังหวัดนครสวรรค์มาโดยตลอดหลังจากนั้นคณะได้ร่วมกันมอบสิ่งของและถุง และถุงความห่วงใยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ประสบปัญหาอุทกภัยในเบื้องต้นจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบชุดด้วยกันครับผม
ค่ะ <clears throat> ก็ลงพื้นที่ไปที่ตำบลบางเคียน ถือว่าเป็น หนึ่งพื้นที่ในอำเภอชุมแสงที่ประสบปัญหานะคะน้ำท่วมก่อนเขาทุกปีเลย แล้วก็น้ำแห้งก็แห้งช้าหลังสุดนะคะแห้งแล้วก็แห้งหนักมาก
ครับผม
แล้วก็บางเคียนเนี่ยจะมีเรือนแพนะคะอยู่แบบจำนวนมากอยู่แบบหลายแพเลยหลายแบบเป็นร้อยอะสมัยก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมาก
อืม
ก็จะประสบปัญหาพอช่วงหน้าแล้งเนี่ย ลูกบวบที่เป็นลูกบวบอ่ารู้จักเรือนแพใช่ไหมจะเป็นลูกบวบพอแห้งแพเกยตื้น ประสบปัญหาอีกลูกบวบแห้งแตก
ลูกบวบคือที่พยุงแพอยู่ข้างล่างใช่ไหมพี่
ใช่เป็นเป็นแบบไม้ไผ่
อืม
แค่เป็นเป็นเป็นไม้ไผ่ที่เป็นแบบเยอะๆที่เขาไปรองแบบลอยน้ำพอหน้าน้ำมันก็จะลอยขึ้นมาแต่พอช่วงหน้าแล้งเนี่ยบางเคียนเป็นพื้นที่ภัยแล้ง
อืม ครับผม
นานนะคะ พอน้ำแห้งไปปุ๊บ แพเกยตื้น ชาวบ้านก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายอีกไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมแพนะคะประสบปัญหาเรื่องของน้ำอีกอะไรอีกแล้วก็บางเคียนอย่างอย่างอย่างที่อย่างที่บอกเนี่ยว่ามีปัญหาเรื่องของเอ่อน้ำเค็มดินเค็มนะคะก็ยิ่งเดือดร้อนหนักเข้าไปอีก
ครับผม อืมน้ำเค็มดินเค็มนี่คือเจาะบาดาลก็ช่วยไม่ได้เพราะมันเค็มไม่สามารถมาใช้ทำการเกษตรหรือใช้อุปโภคบริโภคได้เลย
นะคะ เออ ใช่เอาไปรดน้ำพืชสวนอะไรก็ไม่ได้เอามาดื่มกินก็ไม่ได้นะคะก็นี่แหละก็ต้องอาศัยรดน้ำที่อบต.นำมามอบให้ก็ตั้งเท่าไหร่ล่ะวันละสี่เที่ยวอ่ะเที่ยวละ
ตายหมดเลย อืม อืม
หกพัน ลิตรนะคะนี่ก็ก็ถือเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอีกจุดหนึ่งเช่นเดียวกันซึ่งท่านรัฐมนตรีช่วยชาดาพอลงพื้นที่ไปแล้วพอรับทราบปัญหาแล้วโอ้โหบางเคียนนี่ปัญหาปัญหาใหญ่อีกแล้ว
ครับ
นะคะที่ต้องเร่งแก้ไขซึ่งกระทรวงมหาดไทยเองเขาก็มีนโยบายน้ำประปาดื่มได้เนี่ยค่ะท่านรัฐมนตรีช่วยชาดานะคะก็เร่งสั่งเร่งดำเนินการเลยนะคะให้แก้ช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวบางเคียนนะแล้วก็อย่างที่น้องอาร์มบอกว่าท่านรัฐมนตรีช่วยก็ยังได้กล่าวชื่นชมท่านนายกอบจด้วยนะคะเพราะว่าท่านเนี่ย
ครับผม ครับผม ครับผม
มีการ แก้ปัญหานะคะเรื่องนี้เรื่องของน้ำนะคะทั้งอุปโภคบริโภคนะคะการเกษตรเรื่องภัยแล้งน้ำท่วมอะไรเงี้ยท่านนายกท่านดำเนินการมาตลอดกว่าสองปี
ใช่ครับ
ตั้งแต่ที่ท่านเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกอบจ
ครับผม
อืม
ครับก็คือท่านเนี่ยติดตามแก้ไขปัญหามาโดยตลอด
ค่ะ
ครับผมก็คือเวลาเกิดเหตุเนี่ย บางเหตุที่เกิดเนี่ยมันอาจจะอ่ะน้ำเข้ามาแล้วแต่ว่าก็คือเราสามารถเข้าไปช่วยได้
มันก็
รวดเร็วเพราะเราได้วางแผนไว้แล้วระดับหนึ่งใช่ไหมครับ
ช่วยได้ทันท่วงที อ่ามันอาจจะต้องมันอาจจะเสียหายแหละนะคะอาจจะห้ามไม่ได้เรื่องของความเสียหายแต่มันช่วยลดความเสียหายลงได้
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะคะช่วยลดจำนวนของความสูญเสียจำนวนของที่จะได้รับความเสียหายลงได้ค่ะ
อืม ครับผมก็มันเป็นภัยธรรมชาตินะเนาะที่เรื่องแบบนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะอ่า ต่อไปค่ะไปดูนะคะไม่เพียงแค่ ไปติดตามเรื่องนี้กับท่านทางรัฐมนตรีนะคะแล้วก็รัฐมนตรีช่วยนะคะก็ยังมีท่านนายกเองก็ยังได้มีการนำข้อมูลต่างๆเนี่ยมาร่วมประชุม
ครับ
นะคะนัดทีมเจ้าหน้าที่นะคะของกองช่างนะคะอบจนครสวรรค์นี่แหละมาประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็รวมไปถึงติดตามโครงการที่ได้ได้รับมอบหมาย
ครับผม
นะคะก็เป็นการประชุมร่วมกันค่ะโดยท่านนายกอบจนะคะแล้วก็มีท่านรองนายกท่านรองปลัดแล้วก็ยังมีผอ.กองช่างนะคะแล้วก็มีหัวหน้าฝ่ายสำรวจและออกแบบหัวหน้าฝ่ายสถิติข้อมูลและสารสนเทศแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะก็มาร่วมการประชุมติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ซึ่งท่านนายกอบจท่านบอกค่ะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์น้ำของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยถือได้ว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าทั้งเขื่อนภูมิพลนะคะเขื่อนสิริกิติ์แล้วก็รวมถึงบึงบรเพชรเนี่ย เรายังสามารถที่จะรับปริมาณน้ำได้อีกมากนะคะถ้าหากว่าปริมาณน้ำฝนที่ตกอยู่ในในแบบปัจจุบันเนี่ยตกคือตกลงมาไม่มากแล้วก็มันไม่มีพายุเข้ามาเพิ่มจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะคะท่านนายกบอกแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องติดตามสถานการณ์น้ำในจังหวัดนครสวรรค์อย่างใกล้ชิดด้วยซึ่งท่านนายกค่ะท่านมอบหมายเนี่ยให้ทางกองช่างเนี่ยลงพื้นที่ไปสำรวจปริมาณน้ำนะคะที่คลองเกรียงไกรนะคะทองอ่าคลองท่าขนมจีนคลองกฐินคลองหินลับแล้วก็คลองม่วง ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นจุดที่สำคัญค่ะที่มีผลต่อสถานการณ์น้ำภายในจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็กำชับค่ะให้ตรวจสอบฝายนะคะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ครับ
ไปตรวจสอบฝายที่มีอยู่ในปัจจุบันเพื่อเตรียมรับมือกับภัยแล้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้าจากสถานการณ์เอลนีโญเห็นไหมสถานการณ์เอลนีโญเรียกได้ว่า ปรากฏการณ์นี้ชื่อนี้มีผลกระทบนะคะก็ต้องเตรียมการรับมือเอาไว้ซึ่งมันจะส่งผลให้ปีนี้เนี่ยฝนตกน้อยกว่าปกติเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะคะแล้วก็อ่างเก็บน้ำบางพื้นที่ในอำเภอต่างๆของจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยที่ไม่มีน้ำสำรองเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งก็เกรงว่ามันจะขาดแคลนน้ำเรื่องของการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้ง
กระทบหลายปีเลย ครับผม
นะคะก็ ท่านนายกสั่งการให้ไปสำรวจ
ครับผม
อ่ะพอสำรวจแล้วก็มาประชุมติดตามกัน
เดี๋ยวเรากลับไปเรื่องเอลนิโยก่อนเอลนิโยเนี่ยตั้งแต่อาร์มเด็กๆเลยนะ
อ่ะเอเดโยอ่ะ อ่ะเป็นยังไงคะ
ชอบมากเลย
ทำไมคะ
ครับผมผมว่า skill การเล่นบอลของเขาเนี่ยค่อนข้างดี
นั่นมัน
โรนัลดินโญ่
อะไรนะ
เนี่ยอ่าอย่างพูดถึงสถานการณ์เอลนิโยเนี่ยพูดตรงๆนะอันนี้อาร์มติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือตอนเด็กๆนั่งมองดูทีวีนะบอลโลกทีงอ่าแข่งพรีเมียร์ลีกทีเนี่ยโอ้โหชอบลวดลายการเล่นบอลเขามากเลย
มันไม่ใช่เอนิโย
ครับนั่นอะไรครับนั่นโรนัลดินโญ่นะ
โรนัลดินโญ่นักฟุตบอล
<laughs> โอเคครับผม
เป็นสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วย้อนก็อะไรนะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะปรากฏการณ์อะไรนะ
เอนิโย
เฮ้ยผมชอบมากเลยนะผมไปปั๊มน้ำมันเนี่ยผมชอบไปสั่งเลยนะเอลนิโย
อะไรอ่ะ
มันเอสเปรสโซ่
อันนี้มันเอพิโซด
ฟิตฟิต จริงๆผมชอบมากเลยเอ้ยอันนั้นเขาเรียกว่าปรากฏการณ์อะไรนะพี่อันนั้นนะ
ปรากฏการณ์เอลนิโย
เอ้ยถึงว่าวันนั้นผมไปปั๊มน้ำมันอ่ะผมเจอทุกปั๊มเลยนะผมชอบไปสั่งเลย
ทำไมคะ อะไรอ่ะ
เอลนิโยอ่ะ
นั่นมันเอสเปรสโซ่
อะไร
เหมือนกันเหมือนกันเลยสองคน
ผมครับ เหมือนกันเลย พอกัน
นั่นก็นักฟุตบอลนี่ก็กาแฟ
ก็เวลาตัดตัดที่นี่อบจนะถ้าพี่ยอดอ่านคู่กับพี่เหมียวจะเป็นเวลา standard ปกติจะเท่าๆกันทุกอาทิตย์มันมีคลิปนึงที่อามอ่านกับพี่ยอดอะหูตัดเหนื่อยมากเลยไม่รู้จะลงตรงไหนจะเข้าข่าวตอนไหนอะไรยังไงเลย
หา หาหาจุดลงไม่ได้
กระดาษนี่ไม่ได้แบบไม่ได้อ่านโพยสคริปต์เลยนั่งเล่นกันทั้งคลิปอะโอเคงั้นเราไปต่อกันดีกว่าครับผม
อ่ะไปต่อที่ติดตามกัน
โอเคครับผมสำหรับต่อไปนะครับก็คือการประชุมร่วมกับกองช่างที่ติดตามนอกจากนี้นะครับยังมีการร่วมประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการใหม่ของอำเภอลาดยาวได้แก่หนึ่งโครงการขนาดท่อระบายน้ำช่วงโค้งบ้านเขาสามเขา สามมุกปะ
เขาสมุก
เขาสมุก บ้านหนองอีเนียง ผ่านโรงพยาบาลลาดยาวนะครับถึงห้างบิ๊กซีลาดยาวสองโครงการซ่อมฝายประตูน้ำหมู่ที่สิบสองตำบลวังม้าอำเภอลาดยาว และได้ร่วมกันปรึกษาหารือในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าได้วิธีการเกี่ยวกับการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณะ สาขออภัยครับการขุดลอกแหล่งน้ำสาธารณประโยชน์ที่ตื้นเขินปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยเบื้องต้นได้ให้ทางสอบจ.และทางอบต.และในเขตแต่ละแต่ละในเขตในพื้นที่ติดตามศึกษาระเบียบขั้นต้น ก่อนเพื่อที่จะหาแนวทางในการปรับใช้ ในพื้นที่ของตนเองพร้อมทั้งเสนอโครงการเกินศักยภาพของท้องถิ่นครับผม
อ่ะนี่ก็เป็นการติดตามประชุมติดตามสถานการณ์น้ำ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์แล้วก็รวมไปถึงการติดตามโครงการที่ได้รับมอบหมาย
ครับผม
นะคะซึ่งก็ล้วนเป็นโครงการที่ เป็นเรื่องของการแก้ไข
ครับ
ป้องกันนะคะเรื่องของปัญหาน้ำ น้ำแรงน้ำท่วม
ใช่ใช่ครับ
อืมก็ท่านนายกให้ความสำคัญ
ก็อย่างแถวนั้นนะอย่างอาอย่างท่อระบายน้ำเนี่ยตรงนั้นก็เห็นเขาว่าถ้าเกิดมันระบายน้ำค่อนข้างช้าถ้าฝนตกมาจะเออท่วมขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปติดตามดูโครงการว่าเราอาจจะปรับปรุงยังไงอะไรเงี้ยคือเป็นลงสำรวจพื้นที่ก่อน
อืม อืม ค่ะอ่ะ
ประมาณนั้นครับผม
นอกจากนั้นค่ะไปดูนี่คะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็น เป็นภารกิจเร่งด่วน
ด่วนมาก
อ่าถ้าใครที่ได้ติดตามเพจอ่าเพจส่วนตัวของท่านนายกอบจ
ครับ
นะคะชื่อเพจพลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นะคะไปกดไลค์นะคะกดติดตามไว้เลยท่านนายกก็จะลงภารกิจนะคะของท่านในแต่ละวันลงพื้นที่ไปทำอะไรบ้างนะคะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่ไหนไปแก้ไขปัญหาตรงไหนจุดไหนบ้างท่านนายกก็จะนำมาลงในเพจส่วนตัว
ครับ ครับผมเพจท่านนายกเนี่ย
อ่า อืม
ผมเนี่ยติดตามตอนแรกผมมันคิดว่าตัวเองเป็น เอฟ ซี อันดับหนึ่งแล้วแต่ไปมาผมเพิ่งเห็นว่าคนที่เป็น
ทำไมคะ ว่า
เอฟ ซี อันดับหนึ่งจริงคือพี่ยอด ครับได้ก่อวีรกรรมอะไรไว้อย่าขึ้นภาพให้ดูครับ <laughs>
อ่ะ
โอเคครับ
นะคะเพจส่วนตัวของท่านนายกอบจค่ะ ก็ จะมี บางท่านนะคะประชาชนหรือว่าผู้ที่ติดตามตรงไหนที่เขาได้รับความเดือดร้อน
ครับ
นะคะก็จะมีการ สามารถที่จะ ท่านนายกก็พูดอยู่เสมอว่าสามารถที่จะแจ้งปัญหาหรือว่าร้องเรียนปัญหาต่างๆที่รับความเดือดร้อนเนี่ยไปยังเพจส่วนตัวของท่านก็ได้นะคะเพจของทางอบจนครสวรรค์ก็ได้หรือว่า
ครับผม ครับ
โดยตรงกับท่านเลยที่เพจส่วนตัวของท่านนะคะ
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเรียกว่าเป็นชาวลาดยาว
ครับผม
ที่เขาได้รับผลกระทบเรื่องของถนนนะคะที่บ้านไร่ ตรงนี้เคยเข้าไปต้องบอกว่าโหถนนนี่แบบ นี่มากเป็นหลุมแบบเหมือนคล้ายๆผิว
ผิวส้มผิวมะกรูดอ๋ออะไรเงี้ยแบบขรุขระมาก
ผิวผิวผิวพระจันทร์อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่เคยเคยสมัยก่อนเคยเข้าไปนะคะตรงนี้เนี่ยก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาคงจะแบบว่าอดทนแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
ๆครับ
คือได้รับผลกระทบมานานแล้วอ่ะก็เลยแบบ เม้นที่ใต้โพสต์เลยค่ะ
ครับ
ของท่านนายกอบจ นะคะขอให้ช่วยไปดูหน่อยไปช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อยหมู่นี้หมู่นี้ถนนสายนี้สายนี้นะคะท่านนายก
ครับผม ครับ แล้วก็ ตอบเองด้วยท่านนายกตอบเองเลย
ท่านนายกตอบทันทีเลย
ผมยังจำข้อความนั้นได้แม่น
ทันทีเลย ไม่เกินเที่ยงจะเข้าไปไม่เกินเที่ยง
<laughs> ไม่เกินเที่ยงอย่าเข้าไปดูครับ
ไม่เกินเที่ยง อ่ะไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินจริงๆครับโอ้โห
ขอ ติดต่อมาขอพิกัดหน่อยตรงไหนอะไรยังไงหลังจากนั้นเพียงไม่นานค่ะ
ครับ
งานอะไร
ลายเด้ง <laughs> ลายเด้ง
ถึงทีมงานเลยทันทีพิกัดตรงนี้ตรงนี้อ่ากี่โมงแหละลง
<laughs> ครับผม ครับ รีบออกกันเลยทีเดียวนะฮะ
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีเลยค่ะตรงพื้นที่ที่ได้รับการร้องเรียนมานะคะซึ่งแหมก็เป็นแฟนเพจค่ะของท่านนายกอบจนะคะมาคอมเมนต์ขอให้ช่วยลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภาพถนนหน่อยเส้นหนองขี้ใต้ไซทองค่ะตั้งแต่หมู่หมู่หนึ่งเลยหมู่สิบเอ็ดของตำบลลาดยาวแล้วก็หมู่สองตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวนะคะซึ่งพอท่านนายกอบจได้ได้รับเรื่องแล้วเนี่ยก็นำคณะทีมงานของอบจเนี่ยลงพื้นที่นะคะไป ไปพบกับ ท่านนายกอบตบ้านไร่นะคะนายองค์อาจมาเม่นแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันตามที่ได้รับแจ้งพอไปดูพอไปถึงที่ปุ๊บ สถานที่ที่เจอเนี่ยสภาพถนนโหชำรุดทรุดโทรมมากนะคะท่านนายกสั่งการเลยให้กองช่างของอบจเนี่ยเข้าไปทำการซ่อมถนนอย่างเร่งด่วนเลยค่ะเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับชาวบ้านแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นการเข้าไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นแต่ว่าในส่วนของการที่จะไปปรับปรุงแก้ไขซ่อมแซมเป็นการแบบว่าถาวรนะคะก็จะต้องรอเรื่องของการอนุมัติงบประมาณ
ครับ ครับผม
นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ต้องรอเรื่องการอนุมัติงบประมาณแล้วก็เร่งหาผู้รับเหมาปรับปรุงถนนเส้นนี้ทั้งเส้น
ภายในเดือนธันวาคม
แน่นอนไม่ช้าเกินไปภายในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหก
หกสิบหก
ไวมาก
<laughs> ไม่ช้านะคะ
ไม่ช้าเลย
นะอีกแค่ไม่กี่เดือนนี้เองเห็นไหม
ครับผม เป็นไงได้ถนนใหม่แล้วแค่คอมเมนต์ ไม่เกินเที่ยง
คอมเมนต์มาค่ะคอมเมนต์มาช้ากี่โมงไม่เกินเที่ยงถึงเลย
ครับผมไวมาก
อืมไวมากนะคะ
ได้ถนนเส้นใหม่แล้วเตรียมขับรถกันสบายเลยทีเนี้ยเออ
อ่า นะท่านที่มีปัญหานี่
เนาะ
สามารถแจ้งปัญหาร้องเรียนนะคะปัญหาที่ได้รับความเดือดร้อนแน่นอนว่าท่านนายกนะคะก็จะลงไปตรวจสอบหรือว่าอาจจะมีการแจ้งทีมงานทีมช่างกองช่างนะคะให้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คอมเมนต์มาได้เลย ครับผม ครับผม
นะคะเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
ครับ
นะคะอ่าน่าจะหมดแล้วเนาะค่ะวันนี้
อ่า ครับผมหมดละ
อ่า
บอแบ
หมอแบ อ่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเรื่องของทั้งน้ำโอ้น้ำหลักๆเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ พายุนะคะแล้วก็ต้องติดตามกันเรื่องของ สถานการณ์น้ำนะคะอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ของเรายังคงมีพื้นที่ที่จะสามารถรับน้ำได้อีกเยอะแต่ก็ยังคงต้องติดตามสถานการณ์เอาไว้อย่างใกล้ชิด
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเพื่อ ไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่าได้รับความเดือดร้อนนะคะเราจะได้เตรียมการรับมือเอาไว้ได้ทัน
ครับ
อ่ะ
โอเค
ไปแล้วเนาะ
ก่อนจากกันไปเรามีอะไรจะฝากคุณผู้ชมไหมพี่อาทิตย์นี้
ก็ฝากเรื่องของภาษีนะคะฝากกันทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์เราก็จะฝากกันไปเรื่อยๆนะคะฝากเชิญชวนค่ะร่วมมือร่วมใจกันชำระภาษีและค่าธรรมเนียมท้องถิ่นให้ตรงเวลาค่ะ
อืม
ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการจะเก็บรายได้จากภาษีนะคะค่าธรรมเนียมและก็รายได้อื่นๆเพื่อที่จะนำไปพัฒนาท้องถิ่นและบริการสาธารณะแก่ประชาชนให้ครอบคลุมพื้นที่ทั่วทั้งจังหวัดนครสวรรค์ค่ะท้องถิ่นดีภาษีช่วยท้องถิ่นสวยภาษีสร้างภาษีน้ำมันนะคะสามารถยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนค่ะภาษียาสูบนะคะยื่นแบบรายการและชำระภาษีได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนเช่นเดียวกันภาษีโรงแรมค่ะยื่นแบบรายการและค่าธรรมเนียมภายในวันที่ สิบ ของทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถยื่นแบบรายการแล้วก็ชำระภาษีได้ที่ฝ่ายเร่งรัดและจัดเก็บรายได้กองคลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะหรือโทรศัพท์หมายเลขนะคะ ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ สาม ห้า หก เก้า ต่อ สี่ศูนย์สอง ถึง สี่ศูนย์สี่ นั่นเองค่ะ
โอเคครับเรียบร้อยแล้ววันนี้ข่าวก็หมดแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อืม
ถนนก็ได้ใหม่ไปแล้ว
เออ
ประตูน้ำก็เตรียมสูบน้ำเข้าบงเข้าบึงอะไรกันหมดแล้ว
อ่า
ครับผมพี่ยอดก็ไปทำงานยุ่งโถนังน่าสงสารเนาะ
พี่ยอดก็ไปแล้วอืมช่วงนี้ยอดก็งานเยอะ
อืม โถไม่มีเวลามานั่งอ่านข่าวบน
ก็บ่น มาก็บ่นทุกอาทิตย์
ใช่
ทำงานเยอะเนาะไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนก็เดี๋ยวก็เห็นข่าวแว่วๆมาก็เดี๋ยวจะได้หยุดแล้ว
ใช่ครับ เดี๋ยว
ก็จะได้พักแล้ว
อ๋อใช่ ก็ก็น่าจะได้พักยาวอยู่นะครับเห็นเห็นเห็นเขาบอกว่าบ่นบ่อยยังเลยรายการ
บ่น บ่นทุกอาทิตย์
น่าได้พักสักที
นายก็เห็นใจ
อืมใช่ครับผม
ก็อยากให้ยอดได้พักผ่อน
ครับผม
ค่ะ
ถ้าไงถ้าพี่ยอดได้นั่งดูคลิปนี้นะฮะก็ขอแสดงความยินดีกับการได้พักผ่อนนะครับส่วนในงานของพี่กันเงินเดือนพี่ผมขอแล้วกันนะพี่
ยินดีด้วยนะคะ
โอเคหยอกหยอกหยอกครับผม
อ่ะสัปดาห์นี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะเมื่อกี้หยอกเนาะอ่ะ
หยอกหยอกเล่นกันครับ
สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารภารกิจนะคะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ได้ทาง
เพจ Facebook องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์และ
YouTube
<laughs> ไม่ได้คุย
YouTube ค่ะ YouTube องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ทั้งสองช่องชื่อเดียวกันเลยค่ะไม่พลาดทุกภารกิจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ครับผม ครับผม
วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ
ครับผม
ต้องลาไปก่อนสองคนกับน้องอาร์ม
ครับ
ลาไปแล้ว
ใช่ลาแล้ว
<laughs> พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะกับข่าวสารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์สัปดาห์นี้สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ